สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Soul Land ตำนานจอมยุทธภูตถังซานนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งคลิปนี้ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับผมนะ แล้วมีชื่อว่ารักอุ่นใจนะครับผมเป็นกิจกรรมใหม่นั่นเองนะผมนะ แล้วก็จะ จากกิจกรรมที่แล้วนะผมที่เพื่อนๆไม่ใช่ที่แล้วสิจากกิจกรรมเมื่อ 2-3 กิจกรรมที่แล้วนะครับผมนะ ที่เพื่อนๆได้รับ เขาเรียกว่าอะไรนะบัตรแปรเทพสมุทรใช่ไหมนี่ก็ตอนนี้ก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะถอนออกมาเนาะ ก็วิญญาณยุทธใหม่ผมเป็นวิญญาณยุทธเทพสมุทรนะครับผมนะ ก็ถือว่า เป็น สาย damage ต่อเนื่องนะผมนะ แต่ skill ก็ถือว่าโกงใช้ได้อยู่นะผมนะวิญญาณยุทธใหม่นะครับผม เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนวิญญาณยุทธใหม่ไปพร้อมกันเลยนะผมในกิจกรรมนี้นะครับผมนะ มาเดี๋ยวเราไปเข้าไปดูกิจกรรมแรกกันก่อนนะครับผมนะ กิจกรรมตรงนี้มีชื่อว่าหิมะอุดมสมบูรณ์ผมเป็นการเติมเงินนั่นเองนะผมนะ แค่ซื้อแพ็คนะผม179 บาทเนาะแล้วก็รับหีบนะผมนะนี่ หีบก็จะมีของประมาณนี้นะผมนะ แล้วก็จะมี โบนัสอะไร2เท่าไป ตามที่เขาเขียนไว้นะครับผมนะ ต่อไปก็โบนัสอบอุ่นใจนะผมตรงนี้ก็ เป็นการเติมโบนัสเติมเพชรนะผมจะเติมกี่บาทก็ได้เนาะก็ได้ของไปเลยนะผมก็จะได้เป็นคูปองร้านสมบัติเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นยา EXP นะผมนะ แล้วก็เงินยมโลก 2M เนาะ วันที่2ก็จะปลดล็อกไปเนาะ อันนี้เติมเงินสะสมนะครับผมนะเติมเงินสะสมกี่บาทก็ได้นะผม อันนี้ 2,300 ก็จะได้มุกสมี ขึ้นวงแหวนล้านปีนะผมหรือเกาะสำนักถังเนาะ ก็เหลือค่าทั้ง2อย่างแล้วเดี๋ยวนี้นะผมนะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะผมสำหรับผมก็มุกรัศมีเทพเนาะมีค่ามากกว่านะครับผมนะ ตรงนี้ก็ใช้จ่ายเพชรสะสมนั่นเองนะครับผมนะ ใช้จ่ายไปกี่เพชรก็รับของได้เนาะ แล้วก็มีกิจกรรมตรงนี้แลกวงแหวนเนาะนี่แลกวงแหวนเป็นวงแหวนอัศนีสถานฟ้าเนาะ ก็คือวงแหวนเจาะเกาะนั่นเองเนาะ ดีนะครับผมวงแหวนตัวนี้นะ มันจะเพิ่มค่าเจาะเกาะนะครับผม ตรงตัวละครเรานะผมนะตรงนี้นะนี่ ตอนนี้ผมมี SPD นี่อยู่ที่30นะครับผม ถ้าผมใส่วงแหวนอัศนีสถานฟ้าก็น่าจะบวกเยอะกว่านี้อยู่ สำหรับใครที่มีวงแหวนดาวแบบ ไม่ค่อยได้ใช้เงี้ยเอามาแลกได้นะครับผม มาต่อไปเราไปเข้ากิจกรรมหลักกันเลยดีกว่าครับผมกิจกรรมแรกเรามีชื่อว่าโลกแฟนตาซีนะผมนะกิจกรรมตรงนี้ก็เป็นสำหรับคนที่ อยากได้ฉายานะครับผมนะก็ทำฟรีนะผมนะทำง่ายๆนะผม นี่กิจกรรมหน้าตาก็ประมาณนี้เนาะ เป็นการ เดิน quest นั่นเองเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปนะครับผม ต่อไปกิจกรรมที่2นะผมตรงนี้สมบัติฤดูหนาวเนาะเหมือนการเลือกรางวัลเพื่อสุ่มนั่นเองนะผมนะ เดี๋ยวผมจะเลือกรางวัลเนาะซึ่งก็มีของรางวัลใหม่อยู่นะผมนะ เป็นการ์ดนักสู้นะผมนะ นี่ก็บวกค่าสถานะประมาณนี้เนาะ นี่2ดาวก็จะบวกค่าอะไรประมาณนี้นะครับผม4ดาว5ดาวอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งก็มี ตัวนี้ตัวเดียวเป็นรางวัลใหญ่เนาะ มันเป็นรางวัลใหม่ครับผมนะ ผมก็จะเลือก หินตัวนี้ไปเนาะแล้วก็ตัวนี้เรา ลายหินตัวนี้เนาะ ก็ละอองดาวนะครับผมประมาณนี้นะ ผมจะเลือกประมาณนี้นะครับผม ได้สุ่มให้ดูสัก10 ครั้งเนาะ เผื่อของดีจะออกนะผม ปึ๊บได้อะไรครับผม ก็ถือว่า ก็เกลืออยู่นะผมนะ โอเค ต่อไปมาที่อันที่3นะผม นี่ครับผมมีชื่อว่าแพ็คฤดูหนาวเนาะ ตรงนี้เพื่อนๆต้องซื้อนะครับผมนะซื้อสักแพ็คใดแพ็คหนึ่งเนาะ เพื่อจะได้แต้มนั่นเองนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีสัตว์เลี้ยงนะผม สัตว์เลี้ยงตัวนี้ก็ถือว่าดีนะครับผมนะ แต่ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่เหมาะกับตัวละคร สายป้องกันเนาะ แล้วก็จะมีสัตว์ขี่ตัวใหม่นะผมก็ถือว่าสวยนะ แล้วก็จะมีฉายา ฉลองต้อนรับ3 ปีเนาะเติมเงินสะสม ต่อไปมาดูที่ฝึกพิเศษฤดูหนาวนะครับผมนะ ตรงนี้ผมเพิ่งได้40 แต้มมาเพราะว่าผมกด สมบัติฤดูหนาวเมื่อกี้นี้เนาะ มาก็รับไปนะผม ถ้าเพื่อนๆทำ quest ให้หมดนะผมนะ เคลียร์ quest ทั้งหมดเลยนะผมก็จะรับวงแหวนแสนปีเนาะ ซึ่งวงแหวนแสนปีฉลามกัดตัวนี้ก็ skill ถือว่าดีนะผมนะ ถือว่าเป็น skill แบบสาย damage จ๋าๆเลยอ่ะ ก็ดีนะผมนะคือมัน skill มันแบบคล้ายๆกับ พญาปลาวาฬคำรามอ่ะเพื่อนๆดูผลลัพธ์ในหน้าจอเล็กๆเนาะ เนี่ยมันจะประมาณเนี้ย นี่เป็นการเหมือน ปล่อยฉลามเข้าไปกัดศัตรูนะผม แล้วก็สร้าง damage เนาะ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมนะ มีชุดสำนักถังนะครับผมนะมีวงแหวนด้วยนะครับผมนี่วงแหวนตรงนี้นะ วงแหวนฉลามกัดนะผม ก็ประมาณนี้เพื่อนๆมา ทำ quest ได้นะผมเพื่อรับของนั่นเองเนาะ ต่อไปก็โบนัสแทนใจนะผมนะ ก็จะมีขายนะผมนะเป็นหีบเทพสมุทรนะผม ตรงนี้ก็จะมีการ์ดแปลงวิญญาณยุทธเทพสมุทรนะผมขายเนาะสำหรับคนที่รับไม่ทันจากกิจกรรมที่แล้วเนาะ แล้วก็จะมี แพ็คเลือกบัตรแปรนะผมวิญญาณยุทธไส้กรอกอะไรเงี้ยนะผมนะแมวนรกหรือใครต้องการหาวิญญาณยุทธพิเศษเงี้ยอยู่ในนี้หมดเลยนะครับผมนะ ก็มาซื้อกันได้นะผมนะ นี่นะผมแพ็ค349 บาทเนาะเพื่อนๆซื้อปุ๊บก็จะได้เป็น แพ็คบัตรแปรนะผมแล้วก็ skin ใหม่นะผมนะ skin ถือว่าสวยนะตัวผู้หญิงก็สวยนะผม สำหรับผมผมชอบตัวผู้หญิงมากกว่าเนาะผู้หญิงสวยดีนะผมนะ แล้วก็จะมีบัตรแปลงเพศด้วยเนาะบัตรแปลงเพศตัวละครนะครับผม แล้วสุดท้ายก็จะเป็นโปรเปลี่ยนวงแหวนนั่นเองนะผมนะ มาครับผมทีนี้ผมจะมาเปลี่ยนวิญญาณยุทธเนาะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นตัวที่5ก็แล้วกันเนาะ นะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นตัวที่5กันแล้วกันเนาะนี่เปลี่ยนเลยนะผม นี่ผมจะเปลี่ยนจากคมจันทราเป็นวิญญาณยุทธเทพสมุทรนะผม นี่ก็คือรูปวิญญาณเทพสมุทรนะเป็นรูปเทพสมุทรเลยนะครับผม กดแปลงนักสู้ไป ก็วิญญาณยุทธคมจันทราก็ดีนะครับผมแต่ว่าสำหรับผมก็หลังจากดู skill วิญญาณอะไรคร่าวๆเนาะแล้วก็ ผมก็ลองใช้แล้วนะครับผมว่าวิญญาณยุทธเทพสมุทรนะผมก็ถือว่าโอเคนะผมนะ skill ดีกว่าเยอะเลยครับผม ดีกว่า เสน่ห์ผีนะผมนะ คือวิญญาณยุทธ เทพสมุทรเนี้ยมันดีกว่าวิญญาณยุทธใหม่หมดเลยนะผมนะดีกว่าวิญญาณยุทธปีปิตงอีกเนาะแต่ว่า ผมเก็บปีปิตงไว้เพราะว่าปีปิตงนี่มัน เป็นวิญญาณยุทธหลักอยู่แล้วนะผมเนาะก็คือมันเป็นวิญญาณยุทธ damage หลักๆอยู่แล้วนะผม ก็เลยแบบว่าจะหาวิญญาณยุทธ damage หลักๆที่เอามาเสริมอีกตัวหนึ่งก็คือวิญญาณยุทธเทพสมุทรตัวนี้แหละครับผมนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะเปลี่ยนออกนะ คลิปนี้ยาวนิดนึงนะผมอย่าเพิ่งเบื่อกันนะผมนะ ส่วนกิจกรรมทำ quest เพื่อรับฉายาเนี่ยเป็นคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะ มาผมจะเปลี่ยนเลยนะผมนะ โอเคเป็นวิญญาณยุทธใหม่แล้ว มาเดี๋ยวผมขอ reset สักครู่นะครับผม มาครับผมผมลืมให้เพื่อนๆดูหน้า interface เนาะสวยนะผมเห็นไหมเป็น เทพนางฟ้ากับเทพสมุทรนะผม ฉากต่อสู้กันของสองเทพเนาะ สวยนะผมนะ มาครับผมต่อไปผมจะแลก หินสลับวิญญาณเนาะเพื่อไปสับเปลี่ยนวงแหวนนั่นเองนะครับผม ผมจะเอาสัก ประมาณสัก50น่าจะพอนะผม มา50 50โอเค50ชิ้นซื้อไปโอเค นี่ครับผมประมาณนี้เนาะ ตรงนี้เป็นวงแหวน100 ปีอยู่เดี๋ยวค่อยตีขึ้นใหม่ <laughs> มันหาเปลี่ยนไม่เจอนะผมหาเปลี่ยนแล้วแต่ว่าไม่เจอนะครับผม ซึ่งก็โอเค ได้4วงประมาณนี้ ทีนี้ตัวนี้วิญญาณยุทธตัวนี้ก็ใส่วงแหวนที่มันเพิ่ม damage เข้าไปเลยนี่ ใส่วงแหวนที่มันเพิ่ม damage เป้าหมายที่ถูก damage ต่อเนื่องเพิ่มนะผมนี่ใส่เข้าไปอย่างเงี้ย ใส่เข้าไปเลยเนาะ แล้วก็ใส่สังหารชั่วกันเข้าไปนะผมเพราะว่าเป็นสาย damage เนาะ วงแหวนตัวนี้จะไปใส่สายป้องกันเนาะ ซึ่งผมมีตัวนี้ก็จะใส่ไปก่อนเนาะเพราะว่า ตัวนี้ก็ใส่เกล็ดพิษเข้าไปนะครับผม ซึ่งผมจะใส่ไปก่อนนะเพราะว่ายังไม่ได้ตีบวกเลยอย่างเช่นเพลิงโทสะอย่างเงี้ย ที่จริงตัวนี้ต้องใส่เพลิงโทสะแล้วก็ดาบกัดกร่อนนะครับผมนะ หรือจะใส่อัศนีสถานฟ้าเข้าไปก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมยังไม่ได้ตีบวกวงแหวนเลยใช่ไหมวงแหวนยัง400 ปีอยู่ <laughs> ก็เลยยังไม่ได้ใส่ผมก็เลยใส่ เท่าที่มีไปซะก่อนนะผมเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนทีหลังเนาะ ไม่เป็นไร ค่อยเปลี่ยนทีหลัง แล้วก็ ตีบวกวงแหวนตัวนี้หน่อย โอเคเดี๋ยวผมค่อยบวกเนาะ เดี๋ยวค่อยบวกดาววงแหวนก็แล้วกันเนาะ ตรงนี้ปลุกเจตสิกนะผมนะ เจตสิกตัวนี้มันของเทพสมุทรก็จริงนะแต่ว่า skill มันสายลับมากกว่า เจตสิกลากสดของปีปิตง ก็โอเคนะผมแต่ว่า ผมชอบ damage แรงๆมากกว่าเนาะเพราะฉะนั้นผมจะเอาเป็นเจตสิกอสูรเนาะเปิดไปเลยนะผม ผมจะเรียนไปตัวนี้ก่อนนะผม แล้วก็เรียนผมจะเรียนไปด้านซ้ายบนก่อนเนาะ ผมจะเอา skill นี้ก่อนเนาะนี่ skill ตัวนี้ผมชื่อว่าคาล้างเนาะขณะโจมตีเป้าหมายที่มีค่า HP ต่ำกว่า 25% นะผมมีโอกาส 20% ฆ่าเป้าหมายได้เลย เรียนไปเลยนะผม ประมาณนี้นะผม ของขลังตัวนี้นะผมนะ ก็เหมือนเดิมครับผม damage หนักๆนะผมนะเข็มตะวันจันทราไปเลย นี่ผม damage หนักๆไปเลยเนาะ ใส่ค่ายไปก่อนเท่าที่มี <laughs> ขุดค่ายเจอยากมากครับผมเจอ2ดาว3ดาวก็เจอยากมากครับเนี่ยผมได้3ดาวตัวเดียวเอง ต้องหาจากกิจกรรมเพิ่มใส่อะ ครับผมก็จะประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะวิญญาณนักสู้เพราะว่ามันสุดเท่านี้แล้วนะครับผม <laughs> ได้เท่านี้แล้ว นี่วงแหวนก็อัพสุดหมดเลยนะทั่วไปก็อัพสุดหมดเลยนะครับผม ตอนนี้ก็โอเคถือว่าได้แล้วนะครับผม โอเควิญญาณยุทธใหม่โอเคได้แล้ว ตรงนี้เป็นวงแหวนพันปีเราตีขึ้นไปใหม่เนาะ แล้วก็ ซื้อเพื่อเพิ่มดาววงแหวนนั่นเองเนาะ ก็โอเคครับผมสำหรับกิจกรรมใหม่เนาะและวิญญาณยุทธใหม่ของเทพสมุทรเนาะ สำหรับ ผมนะผมก็เป็นวิญญาณยุทธตัวแรกก็ได้เนาะนี่เป็นวิญญาณยุทธแทนปีปิตงก็ได้เนาะแต่ว่าสำหรับผม มานะก็คือ ผมเก็บวิญญาณยุทธปีปิตงไว้เพราะว่าปีปิตงก็ยังแรงอยู่นะผมก็เลยเก็บวิญญาณยุทธปีปิตงไว้ผมก็เลยไป เปลี่ยนคมจันทราแทนนะครับผม ที่จริงสำหรับใครที่อยากเล่นวิญญาณยุทธเทพสมุทรเป็นตัวหลักอย่างเงี้ยก็ถือว่า ได้นะผมก็ถือว่ามันก็แรงครับผม แรงพอๆกับวิญญาณยุทธปีปิตงเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ แล้วแต่เพื่อนๆจะตัดสินใจก็แล้วกันเนาะ <laughs> สำหรับผมก็เนี่ยแหละผมเก็บวิญญาณยุทธปีปิตงไว้นะผมยังไงก็วิญญาณยุทธปีปิตงก็ต้องมีนะครับผม มีวิญญาณยุทธ damage แรงๆทั้ง2ตัวดีกว่ามีตัวเดียวเนาะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมนะส่วนกิจกรรม เอาฉายาตรงนี้นะผมนะ นี่เอาฉายาตรงนี้นะผม เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพามาทำนะผม ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้เนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมนะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม